สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย พีบีเอส กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะ วันนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอีกครั้งนะคะ กับคดีที่เยาวชนขับรถบนทางยกระดับโทลเวย์และเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ วันนี้ศาลชั้นต้นยังไม่นัดอ่านคำพิพากษานะคะ แต่ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นัดประชุมหารือเพื่อหาทางไกล่เกลี่ยและเจรจาเพื่อเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายนะคะแต่สำหรับคดีนี้ที่ผ่านมา 1 ปีครึ่งสำหรับญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ บอกว่าจนถึงวันนี้ยังไม่เคยได้รับคำกล่าวขอโทษจากจำเลยและครอบครัว ผลกระทบและความสูญเสียที่เกิดขึ้นยังเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
เหตุการณ์เมื่อที่ 27 ธันวาคมนั้นฝ่ายจำเลยได้กระทำการไปโดยประมาทหรือไม่ นี่คือการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นทางจิตใจ ซึ่งสำคัญกว่าเรื่องของตัวเงิน
นี่เป็นคำถามที่ผู้เสียหายทุกรายต้องการคำตอบจากจำเลยที่เป็นเยาวชนวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ในขั้นตอนที่ศาลจะเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายและจำเลยที่เป็นเยาวชนได้พูดคุยไกล่เกลี่ยกัน 18 เดือนที่ผ่านมาญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกคนยืนยันว่าไม่มีโอกาสถามว่าจำเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ขับรถโดยประมาทหรือไม่จำเลยและครอบครัวก็ไม่เคยปรากฏตัวหรือติดต่อแสดงความรับผิดชอบแต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเกือบ2 ปีนะฮะ ผมเองนั้น ยังยืนยันว่าผมไม่ได้รับการติดต่อ จากจำเลยจากฝ่ายจำเลยนะไม่ได้เคยได้รับโทรศัพท์ไม่เคยได้รับ ข้อความหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่ก็ยินดีที่จะพูดคุยกันในวันที่2ที่ถึงนี้ นะฮะแล้วก็ อย่างไรก็ตามนะฮะเราได้คุยกันแล้วก็คงเป็นไปตามที่ท่านอาจารย์ณรงค์อาจารย์ปริญญาได้แถลงไปว่า นะฮะ คำถามแรกก็คือ จำเลยได้ กระทำโดยประมาทหรือไม่
ญาติผู้เสียชีวิต 9 รายและผู้บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งจึงตัดสินใจให้ทนายความจากศูนย์นิติศาสตร์ยื่นขอเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการในการฟ้องคดี ปลายทางที่พวกเขาคาดหวังไม่ใช่ตัวเงิน
ไอ้คำขอโทษเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แค่ขอโทษว่าหนูไม่เจตนาก็โอเคแล้ว เราไม่ต้องการหวังว่าคำขอโทษนี้จะผูกมัดคุณในทางคดี เพียงแต่การขอโทษเนี่ยมันเป็นการกล่าวร่วมกรรมกันนะฮะที่จะให้คนตายหรือว่าญาติเนี่ยเขาไม่รู้สึกเจ็บแค้นหรือผูกพันกัน น่าจะกระทำ
สุนทรปิตาธนังหนึ่งในผู้บาดเจ็บและเป็นสามีของคนขับรถตู้ที่เสียชีวิต วันนี้อาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่เอวและหัวเข่ายังไม่หายดีส่งผลต่ออาชีพขับรถรับจ้างของเขา แม้จะดำเนินชีวิตลำบากขึ้นหลังขาดรายได้จากภรรยา แต่ค่าเสียหายก็ไม่ใช่สิ่งที่สุนทรต้องการ
อยากให้เขา ยอมรับมั่งอยากให้ยอมรับมองดูว่ามันเขาเนี่ยอยาก ยังไม่อยากเห็นเขา ยอมรับ สักอย่าง ฮะ ตอนนี้ รู้สึกจะน้อยใจอยู่ครับ
คดีนี้การยอมรับว่าเป็นผู้ขับรถโดยประมาท ผู้เสียหายทุกรายถือว่านี่เป็นขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดในการเยียวยาจิตใจ ไม่ใช่โทษจากการตัดสินคดี แม้พวกเขาจะสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แต่ก็ไม่ต้องการสิ่งใดทดแทน นอกจากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างที่พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการป้องกันไม่ให้เยาวชนที่ยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้กลายเป็นผู้กระทำผิด วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน